สูบอยู่แท้
เอาเป็นห้องแบบนี้เขาเอิ้นดากตัวบ้านมึงเอิ้นตู้เย็น
ตั้งใจหมอตั้งใจ
เอากระจันกระล่างที่
เอามามามา
มี
เขาสีดใส่ก่อน
เขาสีใส่ใดก็ได้ใส่แขนก็ได้ใส่ดากก็ได้
ใส่แขนซะ
ใส่แขนติ
ดากไว้ผู้ชายสีด
โอ้คำว่าลังคนนี่น่ะนะคันสีดเป็นรอยก็มีเด้
อืม
โอ้
เออลังคนสีดเป็นรอยก็มี
ว่ากูว่าสีดดอกสัน
ลังคนน่ะมาว่านนี่หมอไปสีดมาจังใดตอนเศร้าตายเลยแหม
อ้าว
ห่วยว่าเป็นตายัน
จังว่ามันเป็นน้ำคนหรือมันเป็นน้ำวัคซีนก็เดี๋ยว
มันเป็นน้ำมึงหรือกูเบิ้งอยู่เลย
ไม่ได้เป็นน้ำวัคซีนติ
บ่
อ่าลองทดสอบเจ้ากันเจ้าสิเป็นหยังบ่
บ่แล้วกูยันกูซัก
เอาลองเบิง
เอาสิซะไป
เอาจังใด
มึงกับกูผู้ละเครื่องซะ
เออ
กูจะเสียให้มึงก่อนขันมึงซักกูจังจะเสียน้ำกล
จังใดพูดละเพิง บ้าดิ
เอา
เจ้าต้องก่อนตัวเนาะ
ขันกูซักกูได้สิเสียให้มึงกูอีนี่แม่ซักมาปึกแต่จะจะกล้าเป็นหมอ
แมน เอ้ ย จะใช่มึงน่าจะไปเป็นหมอแทนหมอซะเนาะ
เออ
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 อันนี้กูเสียให้
สีดให้หมอก็หัน
เอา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 
ขันเออขันมึงสีดกูก่อนขันกูซักกูได้สีดมึง
ดากไป
เลยเอาเอา
เนาะ
เอาสีด
อีปึก
สิโอจังไหนจะมาคอหัวหมอ
ยับไปเนี่ย
เขาสีดาบบ่
มาไกลมือกีตาร์อะไร
สีดดากก็ได้สีดแขนก็ได้เอาหมอเฮือเฮือเฮือมีงบาทนี่
วู้
เออ
วิว
เย้
ฮัลโหล
เออมีม
อีหาเอ้ยสิตดกับบ่บอกเนาะกูจะได้ปั้นเขารัด
กินดีปะ
โอ้โห
เป็นยังไงมึงว่าคืออันสมหมูปะ
สะเก็ด สะเก็ดขี้พี่สะเก็ดข่าว
วะ
เกินไปโพด
ว่าแม่เต็มนาเจ้าเลยติ
เอาได้ได้บัดนะ
เอาเด้อเอาเด้อโอ้ย
ฉีดฉีดใส่ใส่
สะแดกแล้วนะ
ใครหำหรือหิม
ไม่เอา
ผู้ยิ่งแมงติมีหำมันบ่แม่นไข่หำในบักทั่วงอก
อีหยังสัน <laughs> พอดีละกูอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
โอ้ย
เอาเลยนะ
เออ
เอาเลยเอาเลย
เฮือหมอเฮือมีมีเข็มงอ
ฮะเป็นไงโอ้อภินิหารเกิดขึ้นเลยวะ
เป็นยังไง
ตอนแรกเป็นสีขาวเสียบเข้าไปออกมาเป็นสีเหลืองว่ะ
มันออกมาพร้อมกันตอนหมอโตด
ฟาด
ออกฤทธิ์ไปอย่าออกฤทธิ์ไป
ก็ซื่อๆอยู่ได้ล่ะ
เดี๋ยวพอเกินพอเกินหน้าที่มึงจะออกฤทธิ์
เอา เอาเอา
นาน
เอาโอ้ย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 โอ้
โอ้ย โอ้ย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 
มึงออกอาการแล้ว
ยโอ้ย เอา
เอา
กูมึง
ว้า
เออ
ห่วยห่วย
เอา
หมอคือเป็นยังซี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ไม่โอ้ย
ย
เอาหมอคือยังมาเทียงก็ยังเด็กน้อยเกิดมาอีแท้
เอาเอา
อย่า
สี่สี่
อย่าหันมาหากูกูสิว่าเที่ยง
เอา ปัญหาเจ้ามาเป็นคือไผ่
โอ้
เออ
ย
เอาอีกเครื่องอีกเครื่องหนึ่งเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
มีเอาดีๆมาดีๆอื้อ
ฉีดแล้วบ่
ฉีดแล้ว
กูกระซักตัวบัด
ไปเป็นน้ำกัน